สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็มาหาเห็ดนะจ้า พี่น้องย่างมา ตื่นเต้นแห้งพี่น้องตื่นเต้นแห้งมาเบิ่งหยัง มาเบิ่งเด้อ นี่พี่น้อง พี่ พี่แต่เข้าไปยังเบิ่ง โอ้พี่น้องพ่นพ่นพ่น พี่พี่น้อง พี่ นี่ดอกนึง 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 นี่อีกดอกนึง นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไว้บัง พี่น้องพี่ พี่พี่ ทั้งพี่พี่น้อง ทั้งพี่ พี่ทั้งพี่ พี่ นี่ โอ้ยก็ตื่นเต้น เดี๋ยวเก็บกันเด้อ ว่าได้ไปใส่พี่น้องนั่งเก็บหมองเก่าๆ นี่รถมอเตอร์ไซค์แลนมาโอ้ยเฝ้า พอเก็บมานี่ขามันหักเนาะก็เรียกว่าให้เขาไปก่อน อืม งามค่ะ ออกเป็นโมเลย อู้ อู้ โอ้ย บไดมีดมาตัดขาไปตัดอยู่เฮียนพี่น้อง อืม นี่ งามหลาย ตื่นเต้นแห้ง กำลังว่าสิกลับบ้านพี่น้องกำลังว่าสิอวยกลับบ้านหันมาเหลืองเออเฮอไหม หันกลับมาเหลืองเออเฮออู้โชคดีครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้อง โอ้จะแม่นเห็ดขี้หายเนาะ เป็นหยังมันไม่มีดมีดนี่มันใหญ่มันบ่เหมาะ ตื่นเต้นพี่น้องโอ้ย ตื่นตื่นเต้น อ๋อ เอาขามันไว้เนาะ เห็นโป่งอีก พี่น้อง กำลังว่าสิกลับบ้านพี่น้อง ยังหาเห็ดบ่พอกำลังว่าสิกลับบ้าน บ่ออกแล้วหยันหยันเลอะ <laughs> เดี๋ยว เฮ้ย ถ่ายรูปไปหลายแชะพี่น้อง ถ่ายไปหลายแชะโอ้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  เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้ เก็บ เอ้ย เอ้ย ขอบคุณขอบคุณค่ะ จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็หาเห็ดแล้วจ้า มื้อนี้ก็จะกลับบ้าน อันได้หมู่เดียวต้องเฝ้ากลับบ้านเนี่ยมันสิเฒ่าก่อน ให้แม่มาขูดขาเห็ดให้จ้าพี่น้อง
ไป
มันซ่อนคัก
อืมมาออกอีกละ
โอ้
พี่เอามาเทพี่ก็ได้คือหัวมาเทพี่ก็ได้อืม
เฮ็ดละโงกติเขาเอิ้น
มีคนพอพอที่นอนใหญ่เนาะ
นี่คนพออืม พอมันแรงเขาบ่ไปไกลนะ
อืมวันนี้เลยเป็นหมู่เลย
อืม
หมู่เดียวบ่นี่
หมู่เดียว
มือเดียว
หมู่เดียวเลย
หมู่เดียวกลับเลย
เอ้า
ได้เลยกะเลย
มันก็ตาย
สัญสัญญาหายามันเฒ่าไปนานนะ
มาย่า โอ้อันนี้ยังไข่นั่นบ่
โอ้งามครับ
อีหยัง
อืม
ถ่ายรูปพร้อม
อืม
ลงอันนั้นลงคลิป YouTube
เออเดี๋ยวมาสู้เขา
อืมอืม
หูหูเฮ็ดทำบ่
หูแล้วเนาะเห็นแล้วโง่
โอ้
เห็ดละโงกสีขาวสีเหลืองพี่น้องนี่นี่ ขนาดเลย อีแม่เอาอันตุ้มๆมาโซ่ให้นะแม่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 เอาตุ้มๆนะเออ
ได้กับตัวมัน
นี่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 
เอามาเทดิมาเท
อ่าหัวมาเทพี่ก็ได้หอเอามาเทพี่
นี่พี่น้องนี่
หอเอามาเทพี่
เฮ้ย
ขนาดเลย
อยู่ใส่อยู่รอรอสิ
อยู่รอซี่เลย
โอ้ยพี่น้อง
เอามองมองน้ำปลามันเคยเกิดบ่เกิด
แม่แม่เอามาแม่ขานั่นแม่ เออ
อืม
พี่น้องแม่ โอ้
ใส่ถาดไก่ ถ่ายคลิป
อาชีพ
ลงยูทูบ
คือบ่เจ็บมันเหมือนกันสิ
ตื่นมาเฮ็ดออก
มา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 หยิบมาหยิบมา
งามนี่แม่เอาเออต้องปูตีปีได้ไหม
อืม
ตะปูติปิ
รถจะเอาไป
โอ้ย
เจ้า
พี่น้อง
เอาเจ้ารถ
อืมไปไปเก็บไอ้นี่วะ
นี่เห็น
ไปอะไรไม่เก็บ ต้องบนด้านสารสารกาวตัว ไปเขาป่านี่ต้องบอกเทวเทวดาเราจะได้เห็น
โอ้ได้ทีละโงกคน
เข้าพ่อบูหูปลาเด้ครับ
ชัยภูมิขอนแก่นพุ่น ที่บ้าน
เนาะเนี่ย เออยังแห้งเลย
ข้าวพ่อแม่ยังหนูเขาว่านั่น
ให้อยากให้กินเนาะ
อืม ข้าวพ่อแม่ยังหนู มันสีเด็กบ่เอาบ่
คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วจ้าพบกับช่องวารีวิถีไทยอีสานมือใหม่แล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าขอบคุณจ้า